พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับสาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน คนเก่งธิดาน้อยของมมส สวยมากเลย ดูความน่ารักของลูกนะคะ สวยทุกชุดทุกท่า มาให้พ่อพ่อแม่แม่รับชมเด้อ จากรอยยิ้มที่สดใส ทำงานให้มีความสุข เรียนให้มีความสุข คนเก่งของเรา เก่งเสมอ <coughs> ลูกสาวที่น่ารักของพ่อพ่อแม่แม่ ขอให้หนูทำงานอย่างมีความสุขนะคะ <laughs> ชุดไหนก็สวยสวยนะคะเนาะ คนสวยอยู่แล้ว เลิศมากค่ะ ธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ ทำงานด้วยนะคะเนาะ ทั้งเรียนทั้งทำงานหนูเอ้ยนะคะ ขอให้ลูกสาวสู้ๆเด้อจ้ะ ดูไปนะคะ ยิ้มไปนะ แจกความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เห็นรอยยิ้มของหนูก็น่ารักที่สุดเลย น่ารักจริงๆ <laughs> สาวน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ ทั้งเรียนทั้งทำงานนะคะ โอ้ย เก่งทุกอย่างจริงๆนะ คนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ ดูไปก็ยิ้มไปนะคะ น่ารักที่สุดในสามโลก ลูกสาวของเรา สู้ๆนะคะ เพื่ออนาคต อย่างหนูใฝ่ฝันอยากเป็นอาจารย์ได้เป็นแน่นอนค่ะ ความสามารถล้นเหลือเก่งทุกอย่างนะคะ ลูกสาวของเรา พ่อพ่อแม่แม่ น่ารักนะจ๊ะ สวยๆนะคะ น่ารักที่สุดเลย ทั้งสวยทั้งเก่ง เป็นเสียงเพลงนะคะ แอดย่าไม่ได้เปิดเสียงนะคะ เอาความน่ารักมาฝากพ่อพ่อแม่แม่อย่างเดียวเลย <laughs> ขอลูกสาวมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดย่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามย่าจันหอมสตอรี่ FC ธิดาน้อยมมส นะคะ ฟิชชี่ปี 1 ของเรา สาวอนาคตไกล มหาลัยมมส อาจารย์ชนทิชานะคะ <laughs> แอมชนทิชา